โอ้ยปวดหลังจังเลย จะทำยังไงดีนะ ลูกคนแรกด้วย
คุณแม่กำลังพบปัญหานี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพยาบาลจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์คะวันนี้หนูพาคุณแม่มาค่ะ ท้อง 7-9 เดือนหนูอยากรู้ว่าเนี่ยแบบคุณแม่กังวลมากเลยว่าช่วงที่ท้อง 7-9 เดือนนี้ค่ะเขาจะต้องแบบดูแลอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์
คนท้อง 7-9 เดือนนะคะ ก็จะมีอาการปวดหลังนะคะ แล้วก็มีกรดไหลย้อน ท้องอืด ท้องเฟ้อ เท้าบวมนะได้ง่ายค่ะ สัญญาณที่พึงระวังในช่วงใกล้คลอดนะคะ ก็คือในเรื่องของปวดท้อง มูกเลือด น้ำเดิน ลูกดิ้นน้อย แล้วก็ที่น่ากลัวก็คือลิ่มเลือดอุดตันที่ขาและครรภ์เป็นพิษค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่มีอาการปวดหลังด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนักกายภาพจะมานำเสนอท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังให้นะคะคุณแม่ลองยกแขนข้างนี้ขึ้นสุด
ได้ค่ะ
แล้วค่อยๆเอียงตัวไปทางขวาให้รู้สึกตึง แล้วกลับ หนึ่ง ท่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ลองยกขาข้างนึงขึ้นมา เหยียดขาตึงแล้ววางลงหนึ่ง อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องเวลาคุณแม่จะลุกนั่งนะคะ ก็คืองัดกันขึ้นตรงๆเลยแบบหมายถึงว่าอื้ออย่างเงี้ยคุณแม่จะใช้พลังเยอะ แต่ถ้าสมมุติว่าอีกหนึ่งวิธีคุณแม่ลองนั่งอีกทีนะคะถ้านั่งพิงอยู่ให้คุณแม่ถัดก้นออกมาก่อน ขยับออกมานิดนึงใช่ค่ะแล้วถึงจะลุกขึ้นยืน แบบนี้ยืนง่ายกว่าไหมคะ
คุณแม่ตั้งครรภ์นี่ควรรับประทานอาหารอะไรบ้างคะที่จะบำรุงครรภ์
ค่ะก็คุณแม่ควรจะรับประทานอาหารให้ครบถ้วนทั้ง 5 หมู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ โปรตีน ไขมัน หรือว่าวิตามินและเกลือแร่ต่างๆค่ะ อย่างเช่นพวกโฟเลตนะคะธาตุเหล็ก แคลเซียม ไอโอดีน พวกนี้ค่ะ ก็เป็นสารอาหารที่สำคัญที่จะช่วยบำรุงทารกในครรภ์ได้ด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยสามารถเจอกันได้ที่งานอบรมตั้งครรภ์คุณภาพวันที่ 31 มกราคม 2569 สามารถลงทะเบียนได้ที่แผนกสูตินรีเวชได้เลยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบายนะคะ